หอมแก้มเธอที่หนึ่ง
เข้ามาเตะหน้าผมทำไมอาจารย์ฟุก
ผมรู้แล้ว
พี่เอกอยู่ตรงนั้นเหรอ พี่เอกอยู่ในท่อ พี่เอก
เอฟมันไม่รู้เหรอในนี้มันมีกูอยู่นะ ลง ทำไมก่อนที่จะลงมาไม่ดูให้แน่ใจนะว่ามันมีคนอยู่ใน โคตรอุดตันเลย
เอาจริงๆผมรู้ว่าพี่อยู่ในท่อแต่ผมจะไปตามหาพี่ผมนึกว่าพี่ออกไปแล้ว
พี่เหรออยากเห็นมุมพี่เอกเลยอ่ะ
อุดตันจะ
พี่เอกผมขอไปดู stream พี่หน่อยพี่เอก
คืออะไรวะเนี่ย
เอฟมุดท่อมาคือพี่เอกอยู่ในท่อพอดี
คือเมื่อกี้เดินมาเลยแบบพี่เอกอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นโดดท่อไปแวบก็เลยเดินไปหา
พี่ฟุกตาย
พี่เจอกันในท่อปะ
ยังไม่ออกเลย
เจ็บ